สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับคลิปแนะนำเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับ แบบที่ผมรับซื้อนะครับ มีตัวอย่างอยู่ในนี้ด้วย มีเหรียญจริงให้ดูด้วยนะครับ มีการยังไงอ่ะ มีการสอบถามเข้ามานะครับ ผมก็เลยต้องมาทำคลิปอธิบายนะครับ เพราะว่า <coughs> บางคนบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าผมรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่แบบไหนนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเหรียญหนึ่งบาท ขออนุญาตแกะกล่อง แกะกล่องพัสดุให้ดูหนึ่งกล่องก่อนนะครับ ก็เป็นการตรวจเช็ค สินค้านะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูสักเล็กน้อยละกันนะครับอ่าเดี๋ยวแกะกล่องใช้เวลาไม่นานนะครับ กล่องนี้เป็นอ่าเป็นพัสดุที่ผมซื้อมาจาก ซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เป็นเป็นร้านใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ อ่านี่นะครับ มาแกะให้ดูเลยทำคลิปบันทึกไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าการซื้อขายออนไลน์อย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะแกะกล่องพัสดุจะแกะ ดูสินค้าถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับ จะได้แบบ เป็นหลักฐานในการรับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าของที่ได้มาไม่ตรงตามที่เราตกลงกันไว้ก็สามารถมีหลักฐานนะครับอ่านี่นะครับ เป็นธนบัตรที่ผมซื้อมานะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูธนบัตรสักเล็กน้อยแล้วกันว่าได้ธนบัตรอะไรมานะครับ อันนี้คือเป็นธนบัตรที่ผมซื้อมาจาก เขาเรียกว่าเป็นเป็นร้านใหญ่นะครับ ร้านใหญ่ ระดับประเทศเลยนะครับ อ่าได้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 มากี่ใบนะครับ อันนี้เป็นธนบัตร แบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อยอ่า แบงค์ร้อยเรือหงส์นะครับ อ่านี่นะครับก็สภาพสภาพผ่านการใช้งานน้อยนะครับ อ่าอันนี้สาม แล้วก็รู้สึกว่าได้มาเก้าใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็เป็นธนบัตรที่มีลูกค้าสั่งไว้นะครับผมก็ลอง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 สั่งซื้อมานะครับสั่งซื้อมา ส่งให้ลูกค้านะครับแล้วก็มีแบ่งปันด้วยนะครับอันนี้เป็นธนบัตรนะครับหลักๆแล้วผมจะเน้นรับซื้อเหรียญมากกว่านะครับอันนี้มาแกะกล่องเช็คดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้านะครับแล้วก็มีธนบัตร รุ่นนี้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทนะครับ สี่ใบ อ่าก็ก็ก็ได้มาด้วยนะครับ โอเคนะครับคราวนี้มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับเพราะว่าเหรียญจะเป็นรายการหลักๆที่ผมเน้นรับซื้ออันนี้มาแกะกล่องเช็คให้ดูเฉยๆนะครับ อ่าคราวนี้มาดูเหรียญหนึ่งบาทที่ผมบอกว่าผมรับซื้อนะครับ รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทเป็นแบบไหนนะครับ อ่า มีตัวอย่างให้ดูหลายชนิดเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ดูง่ายๆเลยนะครับ อ่า ดูง่ายๆเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ แบบปกติทั่วไปนะครับ แม่เหล็กดูดติดแค่นี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใครมีเหรียญรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เอาแม่เหล็กมาดูดดูนะครับ อ่า ถ้าดูดติดแบบเนี้ยคือเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอเหรียญที่ ดูดแล้วไม่ติดนะครับ เหมือนเหรียญนี้นะครับ อ่า นี้พบเจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อ่า นี้ดูดไม่ติดนะครับ ดูดไม่ติดนะครับ อันเนี้ยผมรับซื้อนะครับ เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ อ่า อันนี้จุดสังเกตง่ายมากเลยนะครับ เอาแม่เหล็กดูดดูแค่นั้นเองนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ เหรียญปกตินะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ถ้าเป็นดูดติดแบบนี้ยังไม่รับนะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอแม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้นะครับ อ่า ดูดไม่ติดนะครับ รุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ใครเจอแม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้ รับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เริ่มต้นที่ สองร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้ถ่ายเป็นคลิปนะครับ เอาแม่เหล็กดูดให้ผมดูนะครับ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ได้ได้ได้ทั้งสองช่องทางนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ทำคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ แม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้นะครับ ขายได้นะครับ